นวดดอกได้ยังไง ปิดจิตแล้ว ก็เลย อีเมานั่นไม่เมา แล้วนี้กี่เราโกรหรือเปล่า ว่าว่าเดี๋ยวกูไปยิงจริงอ่ะเหรอ ถ้าไม่เต็งได้ เมียกับโจที่เจอแก่ตายอง หัวโตอันไม่จำเก็บหรอกเพราะว่ามันจอมดู มึงไปแล้วตนุบานกูหยัดปอม มันต่ำตึกมาต้านแล้ว ป้าป้ากูมาตึงลงรถไม่จะกูจำได้ บ้านกูแต่แรกนั่งกามุงจากกวากมาไปไอ้โตมันจอมกว่าป้ามันจี้ซ้อเลย จี้ซ้อร้อยจี้ซ้อที่แก๊กไปปักรังไปปักกันรีจอดอ๋อ แหม่มจี้ซ้อ เออนะ กว่าป้าเนี่ยมันซ้อมอย่างดีเลยบ้านกูไปแล้ว แล้วเตี้ยไม่โตได้กับเมียกูกว่าป้าว่าเขาตกเบอร์พันเลือบาท เมียกูไอ้โตมันซ้อมกว่าป้ามันในใจเจือนมาต้านนะเหลือด เราปากแดงเปรบเราไปเล่น เมียมึงเออ ว่าไปซื้อรถเครื่องไว้กูกันแล้ว กูเก้ไม่เคยได้กูป้าไปเปลี่ยนยนต์แบบอย่างคราดกูเก้ไม่ได้นี่มือปลาเนี่ย ไอ้โตเจ๋ไอ้เออ ตกเบอร์ไอ้โตพอได้เมียมึงเออ พอกูมาตึงกูมาตั้นกันกว่าน้องตัวเออนะนั่นนั่นก็โยกันแล้วก็โยกันนะผีไม่ใช่เอาเปรียบ มันก็โอ้เมียกูติดเดอยู่เซ่เส้นเออเซ่เบิ้ลไอ้โต้ป้อนให้แล้ว โต้นั่นเออ ให้มึงเออ ตัวตัดปัดลมไปแล้วนู่นเต็มบ้านหมดแล้วห้องโลกูตัวตัดห้องเครื่องห้องเครื่องห้องเครื่อง แลกกันนี่ไต ให้โต้จะไงเออ ไป ตกเบอร์นะเออ ตกแต่เลยเจ้าว่าไอ้เจ้าพอแต่ว่าตกร่ำตวน บ่ตกปั่นเจ็ด ปั่นเจ็ดเจอเออแต่เตะเล็กลอยเราลอยเป็นเบิร์ดแต่นู่นเจอเตะไว้กูปลูกมังคุดยี่สิบรายเรา ไอ้โต้นั่นเออ ตกเบอร์พอได้กับแม่กู เจ็ดแม่ต้องงั้นมาเจอมั้งไม่เบอร์ เอาแต่นอนกว่าป้ามากวันไร ไม่รู้แต่ว่าคนเกณฑ์มันเมียกูแล้วจมกันจริงกับน้องตัวอันน่ะเหลือด กูมาตึงก็นอนก็ว่าออกกันอยู่กูก็กูจะกูยุ่ง มาตึงกูปนไปบ่ออาบน้ำกู มาตึงโต๊ะกดข้าวมาตึงตังแล้วกับข้าวอย่ามันตั้มกินดีฮะเหลือด ไอ้โต้นั่นโอ้ ตั้มกับข้าวกว่าป้าได้เลือดเฉือไม่เลือเลย มันอบหมูขี้ปลา หมูนั่นอมอบโรดใจตัวระเดียนนู่นในวัดสุดยอดเลยกูไม่เคยได้กินเลยกับข้าวปะนั้น หานมาตั้นปีกว่าบ้าน ดวงนี่กว่าป้ามัน มันต่ำปรุม พี่เปียง พี่ควีมครับ
ปีควีมโยมันรถตุกไม้ควีน เลยไต ร้อยฟิล์มรัฐภูมิร้อย นั่นเออดาราดังข้าวดัง ข้าวดังยากูกว่ากว่าคว้าเลทุกวันเลข้าวลูกควีมนั่นเออ คือนั่นเพียงแล้วมึงว่า คุณนังรอแก่ไทยรอยไม้ด้านบนโรงนั่งเดี๋ยวจะเบี้ยมักลงนั้น ไอ้ร้อยขึ้นเหยียบไม้ด้านนักไอ้ไอ้นี่ อันนี้พุก ไอ้ร้อยของอันนี้พุก เห็นมึงมาเหยียบอันนู้คุณนึกว่าอันนู้พุก กันแล้วอันนี้พุกกูกูนี่พลัดอ้าว อันดูร้อยเมียควีมได้ดูอยู่ด้วยกัน รายการตีทิพย์กูนั่งรอคือนั้นวิทยาวัฒน์ประกาศประกาศว่ากูนั่งรอว่าที่แหล่นุ่มมันนี่พุก เคยให้แหล่นุ่มก้องกูละแม่แหล่แล้วประกาศไว้ทำเพื่อ กูนั่งรอตีทิพย์ว่าเลยยังไม่เห็นตีประกาศว่าเพื่อคืนนี้หลังจบละครอย่าพลาดรายการตีสิบพบกับดาราสาวอันนี้บุกคุยเปิดอก หัวกันเพื่อรกมันต้องหลอกเรือกันมั่งเลยอ้าว บ้าได้เหลืองไป ชื่นกายเปรียบหรอกจริง พี่เปียงครับ น้องอยากจะมีผัว มาเลยไม่มีผัว เดี๋ยวได้ แต่การที่จะมีสามีไม่ใจหายไอ้การเราหาผัวหายแต่เราที่อยู่กันได้ไหม ความรักมันมีเกิดขึ้นแต่ช่วงแรกพบเท่านั้นแหละน้องเชื่อพี่ตายครอบครัวที่เขาโยกกันได้ไม่ใช่เขาโยกกันเพราะรักเขาโยกเพราะความเข้าใจกัน ถ้าเรามีความเข้าใจให้ต้องเขาเลยเราเลยอยู่ไป เลยเมียแรงไประกิดกับพ่อย้อนลง พอว่าพ่อแรงไประกิดเมียย้อนลงต่างคนต่างย้อนไม่นานเกิดนี่ ย้อนลงตรงน้อยย้อนลงในเมียนะ มันแรงจุน ตั้งใจฟังแก่ตายกู เชื่อตาคนเราบอกแล้วอย่าตึงให้เกินพ้อยกันพอตึงแล้วก็ทำให้ย้อนเลย พอลุงลุงเนี่ยเนื้อตึงนั่งหน้า ตึงปริ้นเลย บางทีไม่เตะทำเพื่อย้อนกูใจมือเฮ้ย อันโอเวทนาแค่ไทยเออ น้องอยากจะมีผัวอยากจะมีลูกน้องอยากที่ที่ที่มีลูกค่ะ เห็นคุณยืนเขามีลูกกันจึงนั้นมานั่งดูหนังจุลุง เห็นไหมดูพี่แดงมาจากกรุงเทพมาดูหนังก็ยังมีลูก พี่เพียงมีลูกไหมมีครับพี่เพียงมีลูกกี่คนสองลูก บ้าเหล่ากว่าบ้าเหล่า กี่คนนะจะต้องลูก ขอดูหน่อยนะอย่าอย่าคล่องนะ ดูหน่อยไม่ได้หรออย่าอย่าคล่อง มันดูเหรอมาดูมาแต่พอมันดูดน ลูกพี่เพียงจองลูกครับผู้หญิงผู้ชายคะ เป็นคนแก่ๆจะไม่คนแต่จงกล้าแต่วันเรา คนแก่แต่แรกไปไหนต้องป่าเจียนมากถ้าไม่ได้ป่าเจียนมากก็ไม่ปล่อย แต่คนแก่เดี๋ยวนี้ไปไหนต้องไปแท็บเล็ต โอ้ แล้วถ้าอยากมากโลดเลย ไปที่ Play Store มันขึ้นว่าโหลดมากกู แต่ตาหน่วยน้อยไม่ยันกดเลยนะ กดเลยมากเออ ไล่นี่มันคืออะไรตัวนี้ ไล่ก็มันยาวๆไกลๆงูแต่ว่ามันไม่เกร็ด ไอ้อันไล่ไอ้เปรต ไล่เออมึงเคยได้ไล่ไหมอ๋อกูเนี่ยจมได้ไล่มัน กูลงแต่ละครั้งไม่ตำแต่โอ้ คืนว่าคนตอกไปตีไปน้อยหลอกวานใต้รูปแล้วโพด เลือเจือมึงว่าเกลือนจ้องแว่นได้รอยว่าลอยกู อันแต่แจ้งใกล้กันปันลั่วเนาะ อย่าเปรตละ โอนก็มีเปรตอ๋อยังเป็น โลดได้มากก็โลดได้ สมมติว่าแม่เต้ากูอยากมาก แต่ว่าแกไม่มีโปรแกรมโลด ก็ให้ยากูแจ้ไปไง แจ้ได้ได้ ห้องกี่ไล่บอก แจ้นี่คืออะไรตัวนี้ แจ้ก็คือการส่งต่อ ถ้าเตียงใดข้อความอะไรดีๆหรือว่าใครโพสต์ได้ร้อยๆช่วยกันแจ้คือส่งต่ออ๋อ มึงอีส่งต่อมาก้องกูเปียแล้ว ไอ้ร้อยแจ้ ไม่เอาแล้ว บาท ไอ้เตียงนี่ไม่ตันจะไม่เลย เพื่อนก็เล่นเควสเป็น กูกรานปอดไหวเสียการนำประปาดีวะ เสียกาคอยเดือนเจ็ดแปดร้อยบางคนเดือนเป็นพันมันสิ้นเปลืองโดยไรประโยชน์เราคนแก่ไม่ใช่รอยทำอะไรได้ โอ้ไม้มันมีเลยบางทีก็รายวัน จะมักเป็นรายวันก็ได้รายเดือนก็ได้พอนี้เออ สร้างก็จะเครื่องแต่ตัวละจับ รุ่นน้อยที่เล่นเควสจำจุง ก้องกูก็จำจุงก้องมึงมันตีดีรออยู่กันนั่น เห็นรุ่นยังไกวใจวายไปเปื่อนกี้นี่ครับ มวยไทย จำจุงเออไอ้โคนก็ได้ไอ้โคนตอนนี้ไอ้โคนมันตึงไอ้โคนออกแล้วนะปีห้าแปดเดือนมกรานี้ไอ้โคนออกเออถ้าจำจุงตอนนี้จำจุงห้าเอ็ด เฮ็ดเลยมั้งเฮ็ดแกงเฮ็ดแหม่ม ร้อยไอ้ตาเหมือนเปรตคุยเปลวมันแต่ได้เฮ็ดปลวก พอเล่นได้เออกูกดไปไปเร็วแต่กูทำไม่เป็นมันเราก็สมัครปลูพี่เท่งทำ
กันรูเกี้ยนแบบนั้นแล้วปลากินไรอ่ะแล้วเราจุงหัวนี่มันที่ปลื้อหรอ โกรธตำโบหุ้งกินเองได้จ้องเบอร์ใช่อดซ่าน ยืนบาดโตแล้วกุยชอกยน มันแกงอ่ะโยเนี่ยเปรตนี่พวกเครียดอ่ะโย ดังอยากจะไม่ผมบวช ตึงบ้านมันแล้วก็บ้านเต่าแก่ก็พอไปบ้านเต่าแก่แล้วก็ใช้กับข้าวดีๆไป วันนั้นก็ก็แกงปลาจอนตัวเต้า ทีนี้ผมไปตึงยืนบาทไปยืนบ้านบ้านบ้านไอ้เปียกก่อนไอ้พี่นี่วางสนุกไม่ปักได้เลยแกงปลาจอน ใช่อะวะอุบาท ทำไมพี่เปียกงัวลูกแตงใจเต็มบาทเลยแตงจีน งัวแตงจีนใจเต็มบาทที่นี่ได้เปรตได้แล้ว แม่มกูไม่ปลื้มได้จันลูกแตงพอไปเปิดแลกข้าวกันแล้ว เล่นลงแอกจ้องเทกข้าวปรีด ไม่ข้าวเปลือมึงทำให้เล่นลง ใช่มันตกใจเลยสีดมันตั้งนู้นคอยแรงหลัง กูแก่เกลียดกันแล้วเหลา แล้วหนูเป็นลูกใครเลยกันท่านอาจารย์เธอนี้ พอจะบอกให้ฟังว่าเด็กสักประมาณสิบปีที่ผ่านมา มหานครกระโจมแก้วถึงมีองค์ราชาตินุราชกับพระนางเจ้าสงัดมานี มีพระโอรสคือควาใจทรงสุริยา พระธิดานั้นคือเจ้ายิ่งปราดปรีชาฮะ หนูเป็นราชธิดาเลยครับท่านอาจารย์เออพี่ผุนแก้วใช่ ปั้นเปลือกับน้องเป็นเจ้าหญิงโอ้เจ้าหญิงกราบถวายบังคมกับแม่เอ้ยเพื่อเราไม่นึกเลยว่าน้องปราดปรีชาเป็นเจ้าหญิง เป็นนานแล้วเรา เป็นอย่างโกด โอ้เป็นนานนั้นต้องปลื้มให้ โอ้ปีอะไร จำรอเรื่องอะไร อย่าไปกล้องมันตะ ที่นี่ในเมื่อเธอเป็นเจ้าหญิง แล้วก็ อยู่ที่มหานครกระโจมแก้ว แล้วทำไมต้องมาอยู่ที่นี่คะเนี่ย พอจะเล่าให้เธอกว้างว่านครกระโจมแก้วเกิดศึกสงครามกับนครเลนินคือเมืองของยักษ์ ยักษ์นั้นได้จักจับเธอไปกับแม่ เดินทางไปก่อนที่จะตึงมันลวนลามเสด็จแม่ของเธอ เธอเป็นเด็กติดติดแม่ก้าไปกัดกว้าง ตุกยักษ์จับขวางมากลางอากาศมาตู้ก็ลูกทอนเราเล่นของลุย <laughs> ที่นี้ในเมื่อจับมากลางอากาศก็ลอยมาที่นี้ปั้นต้นมังคุดเมื่อเนี่ย ในเมื่อเธอตู้ต้นมังคุด มึงลงไปเล่นหลังก่อนได้เปียกไปได้ ไปได้ลงหลังก่อนนะ คือที่แกกินมังคุด
เรื่องที่นี่กูเวทไต อันวันก่อนกูป่านุ่นมาเกณฑ์ พอฉันเอาจริงนู่นทีนี้ <coughs> ไอ้เปียกก็ดังขึ้นป้มกินได้กันเลยอาจารย์นี่ เคยกินนุ่นกันอาจารย์นึกว่ากินป้มนุ่นได้ฉันเกลียงกลิบ ป้มกินได้กันเล่า ทีนี้พอหนังต่างชาติรู้ว่าเธอทุกขวางมา ก็ไม่